มันกัดบ่ถืออยู่ ไซส์ตึงๆเลยครับผม ปลาช่อนนะครับดูไซส์ กัดเป็นงูหนามไวตั้นนะครับตัวนี้สีน้ำเงินนะครับผมตีย้ำๆเอานะครับปลาช่อนนะครับดูไซส์ดิ โคตรใหญ่อะ กัดเป็นไวตั้นนะครับตัวสีดำนะครับผมไซส์ประมาณ 4-5 ขีดนะครับตัวดำปีเลยปลาอ้วนมากอะโคตรสมบูรณ์อะ กัดเป็นไวตั้นนะครับสีน้ำเงินนะครับผม ช่องนี้ครับ น่าโดนสุดแล้วแหละแอ่งเนี่ย ไม่ใช่บ่อนะครับเป็นคลองหลอดนะอุ้ยนั่นไงกัดละอุ้ยนั่นไง กัดละ อุ้ยนั่นไงกัดละ โดน โดน หลุดปะเนี่ยหลุดแล้วมั้งอุ้ยยังอยู่ อยู่ปะเนี่ยแป๊บนึง นั่นไงนั่นไง กระโดดกระโดด กัดจนได้นะครับย้ำไปย้ำมา อุ้ย อุ้ย อุ้ยกัดแล้ว โดน เรียบร้อยอมเต็มปาก อุ้ยดันไส้ดันไส้ นี่ไงโดน กัดจนได้ คุณแดง อุ้ย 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 โดน กัดอย่างนี้ ดูดแน่นๆ โดนดีครับ สวัสดีครับผมดีมวัดว่าวนะครับผมเช้านี้นะครับผมก็อยู่ที่คลอง31นครนายกนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับกลับมาซ้ำหมายคลองลอกนะครับเป็นหมายที่ผมเคยมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผม แต่ที่มารอบก่อนคือผมมาช่วงบ่ายนะครับก็พอมีตัวกัดนะครับแดดแรงๆเลยครับวันที่ผมมา วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาช่วงเช้าดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับปลาจะกัดดีสักแค่ไหนหรืออาจจะไม่มีตัวกัดเลยก็ได้นะครับผมเหยื่อที่ผมจะใช้ก็จะเป็นเจ้างูหนามไวตั้นนะครับเหยื่อจากค่ายโคลาชานะครับผมเป็นเหยื่อของนนัทโคลาชานะครับผมโอเคครับเช้าๆอย่างนี้เดี๋ยวเรา ไปหาปลาตัวแรกกันเลยครับผมก่อนที่แดดจะออกนะครับอากาศกำลังดีเลยครับเช้านี้โอเคครับผมไปลุยกันเลยครับผมส่วนเซตอุปกรณ์ที่ผมใช้หลักๆนะครับผมอันนี้เป็นคันใหม่นะครับที่เพิ่งเอาออกมาใช้ครับซื้อมานานแล้วแหละแต่ไม่ได้เอามาใช้นะครับเป็นคันธรรมย่านะครับเวท10-20นะครับความยาวอยู่ที่6ฟุต6นะครับ น้ำหนักเหยื่อตั้งแต่6กรัมขึ้นไปนะครับถึง25กรัมนะครับเล่นได้ทั้งงานช่อนงานชะโดนะครับไซส์เซนตึงๆเลยครับคันนี้ ลอกก็เป็นลอกตัวเดิมครับผมไดว่าอัลฟาอาดิชั่นนะครับสายเป็นสายของแบรนด์ฟิตคิงนะครับ Super Extreme PE นะครับถัก8นะครับช็อคหน้า50ปอนด์นะครับ grip lock snap เบอร์1นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปตกปลากันเลยครับผม มันกัดบ่ถึกอยู่ โอ้ยกระโดดกัดเห็นตัวเลย หายเลยว่ะทุกคนทีเดียว โอเคครับทุกคน <coughs> สำหรับคลองลอกนะครับผมไม่ได้ตัวนะครับผม มีแค่ตัวกัดนะครับคนโคตรเยอะวันนี้ น่าจะเป็น10อะครับที่ผมเห็นเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยขับรถเข้ามายืนต่อแถวกันตีเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาตีตามข้างทางเขาดีกว่าครับผม น่าจะโดนจากเมื่อวานไปเยอะนะครับปลามันน่าจะระแวงแล้วครับมีแต่ตัวเล็กกัดนะครับตัวใหญ่ไม่มีแล้วแหละ โอเคครับเดี๋ยวเราย้ายครับผม ลองดูช่องนี้ครับ น่าโดน สุดแล้วแหละแอ่งเนี่ย ไม่ใช่บ่อนะครับเป็นคลองหลอดนะ อุ้ยนั่นไงกัดละอุ้ยนั่นไง กัดละ อุ้ยนั่นไงกัดละ โดน หลุดปะเนี่ยหลุดแล้วมั้งอุ้ยยังอยู่ อยู่ปะเนี่ย ไม้เดียวกัดเลย อยู่ปะเนี่ย เธอ มาเอาปลาเนี่ย บลูมันอยู่ปะนี่มันกระโดด อยู่ตัวไง อยู่นะครับปลาอยู่นะทุกคนเนี่ยดิ้นอยู่เนี่ย มันเข้าไปพันหญ้านะครับ เดี๋ยวหลุด นี่ไง เรียบร้อยอมเต็มปาก แต้มแรกมาแล้วครับผม โอเคครับผมมาแล้วครับผมแต้มแรกนะครับเช้านี้นะครับ กว่าจะเจอปลานะครับขับรถนี่เหนื่อยเลย เข้าไปหมายคลองลอกนะครับคนโคตรเยอะทุกคนเป็น10อะ ดูครับแต้มแรกของเรา ไซส์ตึงๆเลยครับผม ปลาช่อนนะครับดูไซส์ กัดเป็นงูหนามไวตั้นนะครับตัวนี้สีน้ำเงินนะครับอมเต็มปากเลยครับตัวนี้ก็คือผมตีไปไม้เดียวเลย วิ่งมากัดดอกแรกไม่โดนนะครับแล้วก็ตามมาซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับช่องสวยๆครับผม เรียบร้อยครับผมไปช่อนไซส์นี้ ตึงๆครับโอเคครับผมฝากติดตามผลงานด้วยนะครับงูหนามไวตั้นนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชาสุดยอดมากครับผมเดี๋ยวตามกันต่อครับ แล้วมันก็หายเลย โอ้โหหลุด โอ้โหหลุดเฉย ตัวเล็กว่าวะ เดี๋ยวเอาใหม่ครับ โอ้โหกัดสองที ไม่อยู่เฉย โอ้โหหลุด ย้ำไปย้ำมาออกมากัดจนได้นะครับ ตัวไม่โตครับผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาใหม่ ดูคลื่นน้ำวิ่งมาทางนี้ด้วย บอแล้ว ถาตัวอื่นแล้ว ผู้ใดว่ามันกัดอีกมันบ่กัดอีกเด้
ปวดท้อง
มันมีวัดอยู่เดี๋ยวพาไปวัด แป๊บหนึ่ง นั่นไงนั่นไง อือหือกระโดดกระโดด กัดจนได้นะครับย้ำไปย้ำมา อุ้ยไซโลโอ้โหมาไงเนี่ย ช่องแค่นี้ทุกคนเนี่ยผมย้ำไปย้ำมาตามออกมากัดเลยนะครับ มาแล้วครับผมแต้มที่2ของวันนะครับหลังจากที่ผมวัดตัวเล็กหลุดไปนะครับผมช่องเนี้ย ย้ำไปย้ำมานะครับไซโลออกมากัดนะครับทุกคน ใหญ่เลยตัวนี้มีโลแน่แหละ บัลเลอร์ไซส์ประมาณ 7-8 ขีดนะครับปลาอ้วนตับอ่ะดูดิ แดดร้อนๆครับผมตีย้ำๆเอานะครับไปช่อนนะครับดูไซส์ดิ โคตรใหญ่อ่ะ กัดเป็นไวตันนะครับตัวสีดำนะครับผม ก็คือผมตีย้ำไปย้ำมานะครับไอ้นี่มาจากไหนไม่รู้อยู่ดีๆพุ่งขึ้นมาดูดตุ๊บ เรียบร้อยครับผมลดคันสวนเลย
ตรงท้ายปะ
บัว รถคันสวนเลยนะครับแล้วเหมือนมันเพิ่งรู้ตัวนะครับมันดิ้นสะบัดสะบัดแต่ไม่หลุดนะครับผมติดขอบปากนิดเดียวนะครับเกือบหลุดเหมือนกัน ดูไซส์ครับผม ไม่ธรรมดาครับปลาช่อนไซส์นี้โอเคครับผมฝากติดตามผลงานด้วยนะครับงูหนามไวตั้นนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชา สุดยอดมากครับผมสภาพหมายก็คือเป็นคลองหลอดข้างทางนะครับเนี่ย มีช่องอยู่แค่นี้นะครับ อาศัยขับรถหาตีไปเรื่อยนะครับผม เรียบร้อยครับปลาช่อนไซส์นี้โอเคครับเดี๋ยวตามกันต่อครับผมไวตั้นสุดยอดมากครับ น้ำน้อยๆสีหนาเล่นอยู่เด้
สูงมั้งไหม
ลองเบิ่งก่อนเถอะปลามันสิสวบบ่เถอะ มันสิมีปลาบ่กันยังบ่รู้เลยนี่
เขายังสูง
บ่รู้เพิ่นกลางไว้เฮ็ดหยัง ปลามันไปอยู่จั่งใดวะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยกัดแล้ว โดน เรียบร้อยอมเต็มปาก มานี่อุ้ยไซส์ดี ตีไม่กี่ไม้นะครับกัดเลยนะครับเนี่ย ตามออกมาจากป่าผักบุ้งนะครับเนี่ยกัดอยู่กลางคลองเลยน้ำไม่เยอะนะครับตรงเนี้ยน่าจะประมาณเกือบครึ่งครึ่งเอวครับ
โอ้งามเลย
แต้มที่3ของวันนะครับโอ้โหขับรถตากแดดทั้งวันกว่าจะเจอปลา ตีไปไม่กี่ไม้นะครับตรงเนี้ยตามมากัดกลางคลองเลยนะครับผมตัวเนี้ย ไซส์สวยเลยครับไซส์ประมาณ4ขีดนะครับ 3-4 ขีดนะครับตัวเขียวปีเลย ปลาช่อนนะครับผม ไซส์สวยๆครับกัดเป็นไวตั้นนะครับสีเหลืองนะครับผม กัด ตามมากัดรอบแรกไม่โดนนะครับแล้วก็กัดอีกทีนึงนะครับ ผมก็ส่งสายให้นะตอนแรกผมคิดว่าไม่โดนแหละ ลองวัดดูครับอยู่ครับผมไปช่อนไซส์นี้ครับ โอเคครับผมฝากติดตามผลงานด้วยนะครับงูหนามไวตั้นนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชาสุดยอดมากครับแดดแรงๆนะครับเสียงใบก็ยังใช้ได้ผลเหมือนเดิมครับผม สภาพหมายก็คือเป็นคลองใหญ่น้ำลงนะครับอาศัยหาตีตามกอผักบุ้งตามช่องสูบน้ำอะไรนะครับผม โอเคครับตามกันต่อครับไวตั้นสุดยอดครับผม มันจะมีตัวนะทุกคน มีฟองขึ้น แต่ไม่รู้ใช่ปลาช่อนเปล่า อุ้ยดันไส้ดันไส้ นี่ไงโดน กัดจนได้ มานี่ ย้ำไปย้ำมาออกมากัดเลยนะครับ แต้มที่4นะครับผมของวันนะครับโอ้โหแดดร้อนสุดๆเลยครับทุกคน ตีย้ำไปย้ำมานะครับตีเลาะชายตะลิ่งนะครับแดดมันร้อนนะครับเราก็ต้องตีย้ำๆหน่อยนะครับ ย้ำไปย้ำมาโดนเลยครับผมปลาช่อนนะครับ ไซส์สวยๆครับไซส์ประมาณ 2-3 ขีดนะครับผมกัดเป็นไวตั้นนะครับสีเหลืองนะครับ สภาพหมายก็ตามนี้เลยครับคลองเดิมครับผม เป็นคลองใหญ่นะครับน้ำลงนะครับสวยมากอะ ถ้ามาเช้าๆนี่ผมว่าน่าจะกัดดีเลย โอเคครับผมฝากติดตามผลงานด้วยนะครับงูหนามไวตั้นนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชา สุดยอดมากครับเดี๋ยวตามกันต่อครับผม มันเป็นตะมีปลาอยู่ดิ
เจ้าของงานเขากินบ่แล้วมั้ง
หนามไม้มั่งเนี่ย นั่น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 ขยับใช่หรอ ขยับขยับ บอกแล้วมันเป็นตะมีปลา
สายไฟอะไร
ตบ แม่บอกกัด
ตัวหันได้ปล่อยงูบ่เอาลงถุง
ลงถงไปแล้ว ปล่อยยังไง 2-3 ขีดคนเดียว อุ้ย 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 โดน บอกแล้วเหมือนมีปลาขยับ โอ้โห
สีสวยด้วย
ดูดแน่นๆเลยทุกคนตัวนี้ ตีย้ำไปย้ำมานะครับออกมากัดอีกนะครับไซส์ดีเลยตัวเนี้ยก็คือผมตีย้ำไป จำไม่ได้แล้วว่ากี่ไม้นะครับรอบแรกมันมีอาการนะครับขยับใส่ก่อนนะครับ ผมก็ตีย้ำไปอีกน่าจะ หลายไม้อยู่เหมือนกันน่าจะ 5-6 ไม้นะครับ ตามมาดูดข้างหน้าเลยครับตุ๊บ ผมก็ส่งสายให้นะครับตอนแรกคิดว่ากัดไม่โดน พอเลอะ สายกำลังจะวิ่งนะครับผมก็สวนเลยไซส์ดีเลยครับตัวนี้ ปลาช่อนนะครับผม ไซส์ประมาณ 4-5 ขีดนะครับตัวดำปีเลยปลาอ้วนมากอะโคตรสมบูรณ์อะ กัดเป็นไวตันนะครับสีน้ำเงินนะครับผม สภาพหมายก็คือนี่นะครับเป็นช่องนะครับเป็นช่องเขาเอาไว้พักน้ำนะครับเอาไว้สูบน้ำเข้าบ่อทำสวนอะไรประมาณนี้นะครับคลองใหญ่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ผมเห็นช่องมันสวยไงนั่งพักด้วยตีดูได้เรื่องเลยครับผม ปลาช่อนไซส์นี้ โอเคครับผมฝากติดตามผลงานด้วยนะครับงูหนามไวตันนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชา สุดยอดมากครับเดี๋ยวตามกันต่อครับผม กัดอย่างนี้ ดูดแน่นๆโดนดีครับ ดูดขนาดนี้ เอ้ยติดผักบุ้งเรียบร้อย ตีไปไม่กี่ไม้นะครับเนี่ย ตามมาดูดเน้นๆเลยครับผม ตีไปไม่กี่ไม้นะครับผมล้อตะลิ่งนะครับแดดแรงๆเลยอาศัยตีตามพวกชายผักบุ้งนะครับที่มันเกยมาตามตะลิ่งนะครับผม ไม่กี่ไม้ครับโดนเลยไซส์ ประมาณ2ขีดนะครับผมปลาช่อนครับ กัดเป็นไวตั้นนะครับตัวนี้สีน้ำเงินนะครับผมก็คือตามมาดูดตบ ผมก็ส่งสายให้แล้วผมก็วัดสวน คิดว่าจะไซส์ดีด้วยเอาขึ้นมาไซส์นิดเดียวครับผมแต่ก็ยังดีครับที่ได้ตัว ปลาช่อนครับผมโอเคครับผมฝากติดตามผลงานด้วยนะครับงูหนามไวตั้นนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชา สุดยอดมากครับผมแดดแรงๆเลยตอนเนี้ย อาศัยแบบตีย้ำๆเอานะครับ ใช้เสียงใบไวตั้นเรียกนะครับผม ได้เรื่องครับไวตั้นสุดยอดครับผมชื่ออะไรนะ
ชื่อลีครับ
บ้านอยู่แถวนี้เหรอ
หน้าบ้านอยู่นั่นนะครับ
รู้จักนัทเปล่า
รู้ครับ
เนี่ยเสื้อเนี่ย
ครับ
เจ้าของแบรนด์เนี่ยรู้จักเปล่า
รู้จักครับนั่นนี่ครับมันโดครับ
<laughs> นั่นนี่กำลังโดเฉย <laughs> นัทโคราชา
ครับ
เนี่ยมีโทรศัพท์ลองเอาไป search ดู
ครับ
ไปติดตามมานะ
รู้จักพี่ปะเนี่ย
นะครับ ผมรู้จักบังมะโรตีด้วยครับ
บังมัดโรตีเนี่ยวะเนี่ย
เขาอยู่แถวตรงนู้นนะครับแต่อยู่ไกลเขาเคยให้เหยื่อผม
อ๋อ อ่ะอันนี้ S3
ครับ
ครับ ระวัง
ครับ ครับ
ไป
ไป
ว่าครับ
คือว่าบอกช่องน้องแหน่
อย่าลืมไปดูช่องพี่นะ ดีมวัดว่าวจำไว้ โอ้โห โคตรสวยเลยเข้าซอยนี้โดนปล้นเหยื่อครับทุกคน <laughs> แม่งเจ้าถิ่นปั่นจักรยานมาเช็คก่อนเลย นะครับมีเหยื่อเปล่า ก็ให้น้องมันไปครับเป็นเหยื่อตัวเก่าที่ผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ เก็บไว้ก็เสียดายครับมันเดี๋ยวมันเปื่อยนะครับสู้เราให้เด็กๆไปตกปลานะครับเป็นเด็กที่รักในการตกปลานะครับเราก็ให้ไปนะครับผม โอเคครับตามกันต่อครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมน่าจะพอแค่นี้ครับผม แดดโคตรร้อนเลยครับ ผลประกอบการก็ถือว่าโอเคครับผมพอได้มันนะครับได้มา 5-6 ตัวนะครับผมปล่อยไปตัวหนึ่งนะครับตัวเล็กนะครับเหยื่อที่ผมใช้หลักๆในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นงูหนามไวตั้นนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชานะครับผมโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปหน้าผมจะไปไหนและไปตกปลาอะไรก็ฝากน้าๆติดตามและรับชมด้วยนะครับสวัสดีครับผม